จากภาคตะวันออกวันนี้เราจะเดินทางไปกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน จังหวัดที่ผมพาไปวันนี้ บึงน้ำขลับใหญ่ระดับประเทศ วัดเก่าแก่กว่าร้อยปี ตลาดเก่าริมน้ำยังมีลมหายใจ งานประเพณีสุดยิ่งใหญ่ดังไปทั่วโลก และเป็นจุดกำเนิดของตำนานล่าจระเข้อันยิ่งใหญ่ จังหวัดพิจิตรที่แรกที่จะพาไปที่นี่วิวพระอาทิตย์ตกดินสวยงามมาก ลมเย็นเงียบสงบ เหมาะกับการนั่งพักผ่อนตอนเย็นๆ เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพิจิตรเลยทีเดียว บึงสีไฟ บึงน้ำขนาดใหญ่ พิจิตรห้ามพลาดวัดนี้เด็ดขาดต้องไปสักการะ วัดท่าหลวงคือวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวพิจิตร ที่ประดิษฐานหลวงพ่อเพชร พระพุทธรูปศิลปะงดงาม อุโบสถสงบ และช่วงมกรายังมีงานเทศกาลนมัสการหลวงพ่อเพชรบรรยากาศคึกคักอย่างมาก บรรยากาศชุมชนเก่าๆต้องมาที่นี่ ตลาดเก่าวังกด เดินเพลิน ตัวอาคารไม้เก่า ร้านขายของพื้นเมือง ช่วงวันศุกร์วันเสาร์จะมีตลาดนัดชุมชน มาไหว้พระอีกวัดหนึ่ง วัดโพธิ์ประทับช้าง โบราณสถานสามร้อยกว่าปี แห่งเจ้าพ่อเสือ วัดนี้อลังการกว่าที่คิด กำแพงใหญ่ศิลปะของอยุธยาแบบแท้ๆ และเป็นสถานที่ประสูติของเจ้าพ่อเสือ ใครชอบประวัติศาสตร์ไทย แนะนำมาศึกษา มาพิจิตรอีกที่หนึ่งที่ห้ามพลาด วัดดังประจำจังหวัด วัดบางค้า วัดหลวงพ่อเงิน ไปดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์และวัตถุมงคลติดไม้ติดมือกลับบ้าน พิพิธภัณฑ์นครชัยบวร มีให้ชมตลอด ชั้นสองของอาคารมณฑปมีรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ไหว้หลวงพ่อเงินแล้ว เราอยากดูวิวเมืองพิจิตรแบบสูงๆ แนะนำวัดเขารูปช้าง ขึ้นไปข้างบนบรรยากาศดีมาก เงียบสงบ และเห็นวิวของจังหวัดพิจิตร มาพิจิตร ขับรถผ่านจะเห็นสีทองอร่ามเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งที่ควรแวะกราบไหว้ องค์ใหญ่ขนาดหน้าตัก ยี่สิบ เมตร สูง สามสิบ เมตร หลวงพ่อโตสะพานหิน พระพุทธเกศมงคล ช่วงหน้าฝนใครเดินทาง มีดอกกระเจียวบานให้ดูทั้งเนินที่บ้านเขาหัวโล้น สวยงามและเป็นธรรมชาติสุดๆ จังหวัดพิจิตรมีประเพณีที่เป็นยอดนิยมระดับประเทศ อยู่หลายประเพณีที่นิยมมากๆ เช่น ประเพณีแข่งเรือยาว มโหรสพยิ่งใหญ่ที่สุดระดับประเทศ แข่งกันสิบวันสิบคืน มีพาเหรดเรือ ตลาดน้ำ คอนเสิร์ต งานยิ่งใหญ่มาก สอง ประเพณีตักบาตรเทโว พระพุทธบาทเขาทราย ประเพณียิ่งใหญ่และน่าศรัทธามาก มีพระสงฆ์เดินลงมาจาก ภูเขารับบาตร ผู้คนร่วมกันตักบาตรอย่างสงบเป็นภาพที่สวยงาม ว่าด้วยของกินของฝากเมืองพิจิตรมีหลากหลายให้เลือก มะขามแก้วสีรสของดีระดับประเทศ กล้วยตากแม่ตะเพียน แผ่นประคบสมุนไพรถุงทรายทอง กระเป๋าผักตบชวา มะม่วง มะปรางหวาน เมืองแห่งตำนาน ประเพณียิ่งใหญ่ พิจิตร อยากให้มาสักครั้ง ผมต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และเว็บไซต์ของทางจังหวัด ระหว่างเล่าหากผมผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วมาเที่ยวกันนะครับ พิจิตร